สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกที่ผมจัดทำขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ แชร์เกร็ดเล็กๆน้อยๆทางด้านวิศวกรรมนะครับโดยเฉพาะเราจะเน้นไปทางด้านวิศวกรรมปฐพี ให้เพื่อนๆวิศวกร ได้ รับชมรับฟังกัน สำหรับหัวข้อในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับแก้ค่า SPT-N ทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับเพราะว่าถ้าเราจำกันได้เนี่ยนะครับในตำราหลายๆตำราเนี่ยจะ ก่อนที่จะนำค่า SPT-N ไปใช้เนี่ยนะฮะมันจะมีการปรับแก้ค่อนข้างเยอะทีเดียว ทำไมมันจำเป็นต้องปรับแก้เยอะแยะขนาดนี้ นะครับมีเหตุผลอะไร แล้วถ้าเราไม่ปรับ จะได้ไหม นะครับผมเชื่อว่าหลังจากที่ ทุกท่านได้ดูวิดีโอนี้แล้วเนี่ยนะครับน่าจะสามารถที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้ ค่า SPT-N บางคนก็เรียกว่าค่า N บางคนก็เรียกว่า N value นะครับมันคือจำนวนครั้ง ที่ใช้ในการกระแทกด้วยลูกตุ้มน้ำหนักแล้วกระบอกเก็บตัวอย่าง ทะลุทะลวงลงไปในดินเป็นระยะ 12 นิ้ว ในการทดสอบจริงเราจะให้กระบอกเก็บตัวอย่าง มันดันลงไปในดินเป็นระยะ 18 นิ้วไม่ใช่ 12 นิ้วนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ช่วง 6 นิ้วแรกเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยนะที่มันดันลงมา 6 นิ้วแรกเนี่ยเราจะตัดทิ้งเพราะเราถือว่ามันมีผลเนื่องจากการรบกวน ดินในระหว่างที่ทำการเจาะสำรวจนะครับดังนั้นส่วนที่เราจะใช้จริงๆเนี่ยก็คือช่วงที่มันดันลงมาหลังจาก 6 นิ้วแรกไปแล้ว 12 นิ้วสุดท้ายนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะกระบอกเก็บตัวอย่างมันดันลงไปเป็นระยะ 12 นิ้วแล้วต้องใช้จำนวนลูกตุ้ม กระแทกเท่าไหร่อันนั้นก็คือค่า SPT-N ทีนี้มาดูเรื่องของการปรับแก้นะครับหลังจากที่เราได้ค่า N มาจากสนามแล้วเนี่ย นะครับก่อนที่เอาไปใช้เขาแนะนำว่าให้มีการปรับแก้ซะก่อน นะครับ ทีนี้การปรับแก้มีอะไรบ้าง การปรับแก้เนี่ยนะฮะถ้าเราดูจาก <coughs> ตัวปรับแก้เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะครับแต่ถ้าเราแบ่งออกมาเป็นประเภทเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่แค่2ประเภท ประเภทที่1ก็คือการปรับแก้เนื่องจาก เครื่องมือ และวิธีการทดสอบ นะครับ กับ2ก็คือ เป็นการปรับแก้เนื่องจากหน่วยแรงประสิทธิผล นะครับ ทีนี้ <coughs> เรามาดูตัวแรกก่อนนะครับการปรับแก้เนื่องจากเครื่องมือและการทดสอบเนี่ยมันจะอยู่ในหน้าสไลด์นี้นะครับในการปรับแก้เนื่องจากเครื่องมือและการทดสอบเนี่ยมันมีตัวปรับแก้ทั้งหมด3ตัว ซึ่งถ้าเราดูจากสมการเนี่ยเราก็จะเห็นมันก็คือตัวปรับแก้3ตัวนี้ครับ EM CB แล้วก็ CR นะครับตัวค่า N ตัวนี้ก็คือค่า ค่า SPT-N ที่อ่านได้ ในสนามนะครับส่วนนี้ก็คือค่าที่ปรับแก้แล้วนะครับมันจะเป็น N60 หรือ N60 ซึ่งมีความหมายก็คือมันคือ N ที่ได้จาก เครื่องมือและวิธีการทดสอบที่มีประสิทธิภาพ เท่ากับ 60% นั่นหมายความว่าในการทดสอบของเราเนี่ยนะมันอาจจะมีประสิทธิภาพมากหรือว่าน้อยกว่า 60% เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับให้มันเป็นค่ามาตรฐานที่ 60% นะครับ โดยมันจะมีตัวปรับอยู่3ตัว นะครับตัวที่1ก็คือ EM EM ก็คือเป็นการปรับแก้เนื่องจากประสิทธิภาพของวิธีการทดสอบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะมันจะขึ้นกับ ปัจจัย ในเรื่องของวิธีการทดสอบ แล้วก็เรื่องของคุณภาพแรงงาน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีการรวบรวมนะครับตารางเนี้ยนะฮะเป็นตารางที่เราใช้กันค่อนข้างเยอะนะฮะในตำราหลายๆเล่ม นะครับ รวบรวมมาจากเครตันในปี 1990 นะครับเขาบอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะที่เขาไปรวบรวมมานะครับก็จะมีอาร์เจนตินาบราซิลจีนโคลัมเบียญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรแล้วก็อเมริกานะครับชนิดของลูกตุ้มที่แตกต่างกันวิธีการปล่อยตกที่แตกต่างกันก็จะให้ประสิทธิภาพที่แตกต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในประเทศเหล่านี้นะเราก็สามารถเลือกมาดูได้เลยครับว่าค่า EM ของเราเป็นเท่าไหร่ แต่เป็นที่น่าเสียดายครับว่ามันไม่มีประเทศไทย นะครับผมก็เลยลองไปสืบค้น ตำราในบ้านเราดูนะครับก็พบว่ามันมีงานวิจัยเราพบว่า ค่า EM เนี่ยนะมันจะมีค่าในประเทศไทยนะครับสำหรับเป็นแบบ Donut Hammer นะเขียนไว้ด้วยแล้วกัน Donut Hammer นะครับ มันจะมีค่า EM อยู่ระหว่าง 0.4 ถึง 0.5 นะก็คือ 40-50% เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเราอาจจะใช้ค่ากลางก็ได้ครับก็คือ 45% นะครับสำหรับประเทศไทย นะฮะ นั่นก็คือตัวปรับแก้ตัวแรก ตัวปรับแก้ตัวถัดมาก็คือ CB นะ CB ย่อมาจากอะไรครับ B ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า borehole นะครับ นะมันเป็นตัวปรับแก้เนื่องจากขนาดหลุมเจาะ นะครับ ในการทำหลุมเจาะเนี่ยนะครับมันอาจจะมีทั้งการทำหลุมเจาะขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดกลางนะสำหรับบ้านเราเนี่ยหลุมเจาะที่นิยมทำกันก็คือขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง4นิ้ว นะครับทีนี้เนี่ย ผลของหลุมเจาะมีผลยังไงนะครับลองดูนะฮะผมอาจจะเขียนรูปให้ดูถ้าสมมุติว่าเรามีหลุมเจาะขนาดใหญ่ กับหลุมเจาะขนาดเล็ก แล้วนี่เป็นกระบอกเก็บตัวอย่างแบบผ่า นะเราจะเห็นว่า ไอ้ตัวหลุมเจาะแบบเล็กเนี่ยมันจะมีการ confine หรือมีการโอบล้อมเนี่ยนะเยอะกว่า นะครับ มันมีการโอบล้อมเยอะกว่าขณะที่ถ้าหลุมเจาะขนาดใหญ่เนี่ยด้านบนมันเปลือยครับนะมันเป็นหลุมเจาะนะเพราะนั้นการโอบล้อมมันก็จะน้อยกว่า นะครับ ทำให้ที่สภาวะเดียวกัน condition เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ แต่หลุมเจาะต่างกัน ดินก็ตัวเดียวกันการทดสอบเหมือนกันนะฮะ แต่หลุมเจาะขนาดต่างกัน เดาได้ไหมครับว่าตัวไหนจะให้ค่า n มากกว่า หลุมเจาะขนาดเล็ก นะครับ หลุมเจาะขนาดเล็กเนี่ยนะไอตัวเนี้ย n ตัวเนี้ยนะผมให้เป็น n s แล้วกันนะนี่เป็น nl นะครับ s ก็คือ small นะฮะ l ก็คือ large นะแต่ n ที่ได้จากหลุมเจาะขนาดเล็กเนี่ยมันจะได้มากกว่า จากหลุมเจาะขนาดใหญ่ นะครับ ทีนี้ เนื่องจาก หลุมเจาะที่เรามักใช้กันเนี่ยมักจะเป็นหลุมเจาะขนาดเล็กครับไม่เกิน 4.5 นิ้วนะอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่าในประเทศไทยเนี่ยเราก็ใช้หลุมเจาะขนาด 4 นิ้ว นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ก็ให้ตัวเซตมาตรฐานไว้ว่าหลุมเจาะขนาดเล็กเนี่ยเป็นขนาดมาตรฐาน นะครับแต่ถ้าใครจะไปใช้หลุมเจาะที่ใหญ่ขึ้นก็ได้ครับ นะฮะแต่เนื่องจากค่า n ที่เราได้เนี่ยมันจะน้อยกว่าตัวมาตรฐาน ดังนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเราได้ค่าเท่าไหร่ให้เพิ่มขึ้น นะครับ ให้ปรับมันเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันมีค่า เท่ากับค่าที่เป็นหลุมเจาะมาตรฐานก็คือหลุมเจาะขนาดเล็กดังนั้นตัวปรับแก้ก็จะต้องมีค่าเพิ่มขึ้น นะมันก็จะเห็นว่าถ้าหลุมเจาะ6นิ้วก็จะเป็น 1.05 นะหลุมเจาะ8นิ้วก็จะเป็น 1.15 นะครับ